นานเท่าไหร่แล้วนานเท่าไหร่แล้วไปเล่าจาบีเลรอได้รอได้เศร้าหนเดไม่มีเวลาไม่มีเวลาอชัยเมชีบูสายไปแล้วสายไปแล้วเนาจ้าบีเวลาไหนเวลาไหนไปอชัยเลเมื่อไหร่เมื่อไหร่ไปดเลย,ยังไง ยังไงเปลูเลเพราะอะไรเพราะอะไรป้าเจ้าเลกี่โมงแล้วกี่โมงแล้วปนนายชิปีเลกี่อันกี่อันปนนคูเลกี่ครั้ง,งกี่ครั้งปนนาเจยเลกี่ปีกี่ปีปนนาเนเล,เลกี่วันกี่วัน ปัญญาเลสัญญาสัญญากระดีบีเดสาบานสาบานเจสูดเดมารายาตมารายาตอมูจเจโกหกโกหกเลยเนแน่นอนแน่นอนตีชาเดเป็นไปไม่ได้ အဖြစ်နိုင်ဘူးလို့ပြောလို့ရပါတယ်ရှင့်ဟုတ်ကဲ့ပါထိုင်းမြန်မာစကားပြောဗီဒီယိုပို့စာအလေးစဲဝင်စားတဲ့စင်ချင်းအောင်ထင်းမှနေပြီးမှလိုရပါတယ်တဏန်းလေးတွေစဲဝင်စားတဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ယခုကြေရဆင်းရင်အလုပ်ရပါပြီရှင့်သာဒီခါ